ไหว้พระสวดมนต์ด้วยกันครับโมทนาบุญด้วยกัน
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัง
นามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆัง
นามามิ
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อามะภันเต
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อิ
ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคาระเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุธันตังขีเมฆารังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิโยจิตสาปราติงโครัมปนารวกมอมทัทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาลาคีริงขจวรังอธิมาตภูตังทาวาคีจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตคาธรรมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัท พุริมาลวันตังยิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กัตตวานากัตถโมทรังอีวากาภินิยาจินจายทุตวจนัง จยกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโต ทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุทธขังวิพุทธังมหิทิงกุตเตนะเทระพุทธเคนะธรรมาปยันโต
อิทู
ปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิติพุทธเคนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิวิสุทธิเมธิภกาพิธานะญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาราตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันทิหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโลสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินะปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย หิชยาสุชยมังคะ
เล
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินา
ปทักขินานิ
กัตตวานรพันตเท ปาทักขิเนภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต อหังสุ
ขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิตุโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด